ดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่อาม่าที่เขียวหอน้าเองครับ วันนี้เราจะทำดูครับ แล้ว ผมลืมชื่อครับมาด้วย <laughs> ตัวจริง ผมภาพอันนี้เนี่ยผมลืมวิธีการทำยูทูบเบอร์ ไงไม่ที่ ทุกคนเห็นวัวไหม นั่นแหละเป็นยูทูบเบอร์ จากดอกไม้ที่เราใช้แล้ว ไง อันนี้อย่ามันไม่เกี่ยวนะ ตัวอย่างตัวนี้ไง ไม่ใช่จริงการชื่อว่า อะไรก็ได้ ตัวอย่างของ ลืมไปแล้ว มันชื่อว่า Q&A ใช่ลืมไปได้นะ Q W Q N ไม่ใช่ Q N A ไงครับ ไม่พิมพ์ใจจำได้เจ้าได้ก็ห้ามพูดเกี่ยวกับอย่าง ห้ามพูดเกี่ยวกับ ห้ามพูด ห้ามพิมพ์คำหยาบนะเข้าใจไหมคุณผู้ชม ใช่ ผมบอกเรื่องนั้นไป ห้ามทำกันนะ ว่าทำตามได้หรือทำตามไม่ได้ Q&A ง่ายไม่ที่จริง Q&A อะไรเนาะก็ได้
Q M A หรอ
Q&A
U M A
Q&A
U M A
ในโทรศัพท์เจ้าผมพิมพ์ไม่ได้อะ
Q A A
ในมือถือทำไมไม่พิมพ์อันนั้น
เครื่องมือถือ จะไปเดี๋ยว
โอเคมือถือ
มือถือถือจับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอเลื่อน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 นะ
เดี๋ยว
ไว้ไอ้ที่จริง
เรื่องเลยเหรอ
เราต้องดูเวลาด้วย หรือ โอ้โห1 ทุ่มเลย ไม่เวลาประเทศดันไม่ตรงกัน อันนี้บอกเอง ไม่ไอ้ที่จริงเราจะเห็นเวลาไหม อาจารย์ตัวนั้นเลย
ไม่
<laughs> มันมีรูปภาพอยู่
ไม่ มีเดือเหรอ
จะคนละเลือด อ้าวมันยังโอเคประมาณนี้ครับ คุณผู้ชม เสร็จแล้วก็ถัดไปเลย ไอ้คืออะไร ยอดดูบัติ ถ้าใครเลือกคลิปขอเด็ก แล้วไง จะมาดูอันนี้ด้วย อัปเกรด What
เอาไปทำไมอ่ะ
โอเคเตรียมพร้อมดูแล้ว ทุกคนพิมพ์ตามไปนั้น
แล้วก็มีวิ่งด้วยเหรอ
ไอ้การหักโหลดอยู่
แล้ว
ไอ้โหลดเสร็จแล้ว ง่ายผมโหลดผมทำนี้แต่ผมทำข้อผิดพลาดหน่อย
ไม่หรอ ไปได้ไทยเหรอ
ผมทำข้อผิดพลาดหน่อยนะ
ทำไมหรอ
เพราะ เกมนี้ไงเกมที่ว่า ทุกคนเห็นไปที่จะไหมผมทำผิดพลาดเลย เฮ้ยทำไมผมทำเลือดเกะเฉยเลย เลือกทำเพื่อเกะ เลือกทำไม่ได้เพื่อไม่เพื่อทำเกะ
น้องทำเพศอะไรเนี่ย
จุ๊ย ขอเลือน ไม่จริง เราเสร็จแล้ว ง่าย ง่ายก็ไปดูเราพิมพ์ชื่อไทยอันนี้ผมพิมพ์เองเอาว่าสีเขียวอ่อน หรือข้าวปั้น หรืออโมอา Green อ้อข้าวบานไงครับ ขยับได้ที่หนึ่งครับ ไม่คุณผู้ชมอยากรู้ว่าคอผม เป็นไงผมตกพลาดนี่นานผมตกมั่วๆหน่อย แล้วผมขอดูช่องของตัวเอง เป็นไง ทุกผู้ชมผมคิดว่าคุณผู้ชมคิดว่าผม ติดตามใครเยอะมีอยู่ บอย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  อันนี้ผมติดตามเองครับ ทุกคน ไม่มีใคร ไม่เจอใครเลยก็สามารถ ตามหาผมได้นะชื่อ ทุกคนทุกผู้ชม จำชื่อผมไม่ได้เหรอ มีชื่อ โมอัด
ฮะ
มิสเตอร์บีจุ๊บเบอร์เฟสแต่พี่หล่อไม่ได้ ลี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 หล่อ พี่หล่อไม่ได้ <laughs> ไม่จริง อ้าวพี่หล่อดูแบนเฉยเลย จะไปเจอ โอเคทุกคน ขอให้จบคลิปผมนะโอ้ พอแล้วโอเคลาตอน ลาตอน
เดี๋ยวทำไมดาวหล่อล่ะ ทำไมไม่ออก
<laughs> ก็จะ กูชมผม งงไปหมด ไม่ไอจีกูผู้ชม ที่ว่าพิมพ์ชื่อนี้กัน เอามาที่เขียวออนออเข้าบ้าน ง่าย ขอตัวลาก่อนกูผู้ชมบายบาย เฮ้เป็นไงอะ